ตาพิสดารตลอดคุณชายกันดั้ม Good morning, student.
โอ้โห Morning, teacher.
Good morning, student.
Morning, teacher.
โอเค very good นะคะ วันนี้ อ่ะ
Yellow.
กันดั้มแหม
Yellow.
แหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะทวนเรื่อง color color ที่แปลว่า
Yellow.
color แปลว่าอะไร color color แปลว่าอะไรก่อน
Yellow. Yellow.
เก่งมาก เอาปรบมือให้กันดั้มหน่อย color แปลว่าสีนะคะ คุณครูจะถามเรื่อง ทบทวนเรื่องสีนะคะ คือ color ไหนพูดสิคะ color
Color.
color
Color.
color
Color.
again color
Color.
color
Color.
color คืออะไรคะ
สี
สีอ่ะ sit down ก่อน sit down sit down please กันดั้ม sit down โอเค very good อ่ะ what's color?
What color? สีขาว
อะไรอ่ะ
สีขาว
White.
White.
What's color?
What
White.
White.
What's color?
White.
No. What color?
What color? What color?
อะไรคะ What's color?
Yellow. Yellow.
อืม No.
Yellow.
No. What color?
Yellow.
ใครตอบได้ อ่ะ
Yellow. Yellow. Yellow.
No.
No.
ส้มคืออะไรอ่ะ
So. Yellow.
No.
Yellow.
What color?
So. Four. Four. Four.
อ๋ออ๋ออะไร
Four. Four.
Orange โอเค very good เอาตบมือให้กันด้านหน่อยอ่ะ what color? What color?
Color. Orange.
You know what?
Orange. Yellow.
อะไรคะ
Yellow.
อ้าวตบมือให้อภพลหน่อยเก่งมาก <laughs> อ้าวโอเค What color?
Yellow.
Yellow. โอเค very good. What color?
Red.
What color?
Red.
อะไรคะ
Red. Red.
Red.
Red.
What color?
Red.
What color?
Red.
What color?
Red.
โอเค very good.
Red. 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 Red.
What color? Pink.
Pink. Pink.
What color?
Pink.
โอเค very good. What color?
Orange.
What color? โอเค
Orange.
very good ตบมือให้วันชัยหน่อยวันชัยเก่ง ตอบเยอะหลายครั้งเลย What color?
Yellow. Yellow.
ฮะ
Yellow. Yellow.
ไม่เยี่ยวครูยังไม่ปวดเยี่ยว
Yellow.
<laughs> What color?
What color?
เอออะไรคะ Sky อะไร
Sky blue.
Sky blue ออกเสียง
Sky blue.
sky blue
ไอบูไอบู
ถ้า blue เฉยๆ blue เฉยๆคือสีน้ำเงินนี่อ่ะ blue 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 เฉยๆสีน้ำเงินคือกางเกงนักเรียนเนี่ยกันดั้มมาดิกันดั้มมาดิเนี่ยอ่ะเนี่ยอ่ะอ่าอ่ะโบอิงมาหาคุณครูสิอันนี้คือสีน้ำเงิน
พูดดีจ้า
เห็นไหมคะ กระโปรงของเราเนี่ยคือสีน้ำเงิน กางเกงของเราเนี่ยคือสีน้ำเงิน เห็นไหมสีน้ำเงินกับสีสีฟ้ามันแตกต่างกันไหมลูก
ไม่แตก
แตกต่างกันปะ
แตกต่าง
แตกต่างนะ
แตกต่าง
สีน้ำเงินมันจะทำไมฝ่า มันจะทำไมฝ่าลูก
สีมันเยอะ
มันจะเข้มฝ่า
เยอะยา
สีฟ้ามันจะทำไม
สวยว่ะ
อ่อนฝ่าสวยฝ่าแสดงว่าหนูชอบสีฟ้า อ่ะ อันเนี้ยเหมือนกันไหมเนี่ยลูก
ไม่เหมือน
เหมือนกันไหมคะ
สวย
ไม่เหมือน มันต่างกันเห็นไหมนี่ สีไหนมันเข้มฝ่า
ฟ้า
สี สีอะไรสีไหนเข้มฝ่า
น้ำเงิน ฟ้า
น้ำเงิน ไหนพูดสิคะ
น้ำเงิน
น้ำเงิน สีไหนอ่อนฝ่า
น้ำเงิน
สีอะไรอ่อนฝ่าลูก
น้ำเงิน
สีฟ้า สีฟ้าคืออะไร Sky
บู
Sky blue ออกเสียง
สกายบล็อก สกายบู
Sky blue นะคะ สีฟ้าคืออะไร สีน้ำเงินคืออะไร
พี่แกง
อะ
พี่แกง
เอากินแกงแล้ว สีน้ำเงินคืออะไร
สกาย
Blue
บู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 
อ่ะสีน้ำเงินคือ blue สีฟ้าคือ
สกายบอ Yellow
no สีฟ้าคือ
Yellow Sky blue
โอเค very good สีฟ้าคือ
Sky blue
สีฟ้าคือ
Sky blue
นี่ นักเรียนครูไม่ได้มีแค่กันดั้มนะ
Blue
สีฟ้าคืออะไรลูก
Sky blue
สีฟ้าคือ
Sky blue
โอเค ใครไม่พูดก็ไม่ได้ความรู้ไปนะ จะบอกไว้เลย อ่ะตบมือให้สองคนนี้หน่อย
หัวตะบู
อ่ะ Sky blue ไปผ่าน ต่อไป what color
Pink Pink Pink
What color
Pink
What color
Pink
โอเค very good pink What color
Green Green
อะไรคะ
Green
โอเค very good วันชัยเก่งมากเลย What color
Purple Purple
Purple โอเค very good หรือเรียกอย่างว่า violet
Yellow
violet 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 ก็สีม่วงก็ได้นะคะ
Yellow
What color
Yellow
อะ
Red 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 Red
Red
Red
red
Red
What color Boeing What color
Red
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 red นะคะ What color
Yellow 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 Yellow
โอเค yellow yellow โอเค very good ตบมือให้ตัวเองหน่อย
Yellow
very good ทุกคนเลยนะคะ
Red
อ่ะทวนอีกรอบหนึ่งภาษาอังกฤษคำว่าครอบครัวแปลว่า
อะไรจะได้กินข้าวแล้ว
ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
อะไรจะได้กินข้าวในหิวแล้วพ่อ
My family My family
อะไรจะได้ ก็อยู่แล้ว
หิวแล้วใช่ไหมลูกอ่าโอเคโอเคอ่ะตั้งใจเรียนก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงครอบครัวภาษาอังกฤษว่าไง
Family.
My family โอเค family my family แปลว่าครอบครัวของ
เรา
ของฉันของเรานั่นเองนะคะ ในครอบครัวประกอบด้วยอะไรบ้าง Father
Father
Father คือใครคะ
พ่อ
พ่อโอเค very good Mother
แม่
Mother คือใคร แม่เรียนแค่นี้พอวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเธอมันเก่งกว่าครูเดี๋ยวเธอสอนครูดีไหม <laughs> อ้าวตบมือให้ตัวเองหน่อย ขอบใจมากที่ตั้งใจเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปทำภารกิจเยี่ยมบ้านนักเรียน เตรียมตัวให้ดี เตรียมตัวเอาขนมเอาน้ำให้คุณครูด้วยนะคะ
ครูคะมันจะมีซอยแบบว่าซอยแบบป่าๆเข้าไป
จ้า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 
ไม่ต้องเลวนะไม่ต้องเลวไม่ต้องเลว
อ่ะพูดคำว่า thank you teacher.
Thank you, teacher.
Thank you teacher.
Thank you, teacher.
อ่ะพนมมือ ขอบคุณครับ คุณครูเดี๋ยวพูดสิ
ขอบคุณครับคุณครู
เก่งมากค่ะ ผู้หญิงก็พูดค่ะ ผู้ชายก็พูดครับเอาใหม่นะ Thank you teacher.
Thank you, teacher.
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยตั้งแถวลูก
ครูคะอย่าเล่นเกม
หยิบรองเท้าเลยคุณลูกคุณลูกหยิบรองเท้าเลยลูก
แค่เหยียดเท้า
อะไรเหยียดเท้าอีกแล้วนะ
พี่
เอ้าทำดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอหัวแตกไปนะ